ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือบรรยากาศภายในงานเหยี่ยวเวหามินิมาราธอนเดินวิ่งเพื่อการกุศลและเพื่อสุขภาพนะครับซึ่งตอนนี้นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับงานอย่างนี้หนุ่ยมาฟรีไม่ใช่มาเฟียครับกาแฟโบราณมังกรบิน ต้องไปตลอดนะครับไม่เคยไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะครับโอ้โหต้องสอบถามสักนิดนึงนะครับตัวแทนของเสี่ยหนุ่ยวันนี้นะครับผมอ้าวนำกาแฟโบราณมังกรบินมาช่วยนะครับ
ไหนถ้วยไหนถ้วย
โอ้วันนี้ได้ข่าวว่านำมาเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่านักวิ่งของเราวันนี้นี่ก็ประมาณ สามพัน กว่าชีวิตนะครับผมอ่าบรรยากาศโดยรอบเป็นยังไงบ้างครับพี่วันนี้
สวยมากสนุกมากครับ
สนุกไหม
ปีหน้ามาอีก
ปีหน้ามาอีกนะ โอ้สุดยอดมากๆนะครับครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือบรรยากาศนะครับโดยรอบของงานเหยี่ยวเวหามินิมาราธอน สองพันสิบห้า นะครับผมอ่านี่มีเสียงแซวจากคนเข้าเส้นชัยเป็นยังไงครับพี่วันนี้
สวัสดีครับพี่
โอ้เป็นยังไงวันนี้
นี
สุดยอด่
นี่โบราณจริงๆเลยนี่คนชงก็โบราณคนโปรโมทก็โบราณคนถ่ายรูปก็โบราณ
วันนี้นะครับ เสี่ยหนุ่ย
โบราณต้องจงมาเบนดิมาช่วยครับช่วยช่วย
มังกรบินนะครับไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะครับมีงานฟรีๆแบบนี้เสี่ยหนุ่ยสั่งกาแฟโบราณมังกรบินมาช่วยเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาสอบถามกันหน่อยว่านักวิ่งวันนี้นะครับมากัน สามพัน กว่าชีวิตนะครับกาแฟโบราณมังกรบินของเราจะพอหรือเปล่าและนี่ก็คือตัวแทนของเสี่ยหนุ่ยนะนาววันนี้นี่คนเดินวิ่งประมาณ สามพัน กว่าชีวิตกาแฟโบราณของเรากี่แก้วครับ
เกิน สามพัน อยู่แล้วครับไม่อั้นเต็มที่ครับ
โอ้
เต็มที่ครับ
เกิน สามพัน กว่าแก้วจะคิดเป็นมูลค่ากันหลายตังค์นะ
ครับ
โอ้โหแต่วันนี้เสี่ยหนุ่ยบอกไม่อั้นฟรี
ครับผม
ฟรีตลอดงาน หมดก็เติม
ครับผมตลอดครับ
โอ้โห ตลอดเลยนะ
ครับ
สุดยอดจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับครับ และนี่ก็คือสิ่งดีๆนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอมให้มอบให้กับท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะครับท่านผู้ชมครับสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 กะฉ่อนดอทคอม โซเชียลแคมก็กะฉ่อนดอทคอมนะครับถ้าไปทาง YouTube ที่ค่ายเพลงกะฉ่อนดอทคอมและ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางครับ ดับเบิลยู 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 คลิป กะฉ่อนดอทคอม สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนเสี่ยหนุ่ยมังกรบินด้วยนะครับที่นำกาแฟมาช่วยวันนี้นะครับอ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มังกรบิน
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม